โอ้ย กวาดสโนว์พี่น้อง ดูดสโนว์ ไถสโนว์ออก บ่ได้มีรถไถเด้ ข้อยมีส้วนนี่แหละพี่น้อง ใช้ส้วนนี่แหละ ดูดหิมะออกนะ เพราะว่าหิมะลงเบิดทิศเลยพี่น้อง มื้อวานนี้ก็เฮ็ดแล้ว มื้อนี้ก็เฮ็ดอีก มื้อนี้หักท้องฟ้าแจ่มใสแล้วพี่น้อง โอเค ท้องฟ้าแจ่มใสแล้ว คือสิ สโนว์ก็คือสิหวิดแล้วล่ะ แต่ว่าอาทิตย์นี้ทุกมื้อเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี้ก็มาแต่งาน มาแต่งานแล้วก็มาดุด โอ้ย เจ็บแอวเบิด มามื้อนี้ก็เฮ็ดอีก มาแล้วก็ซีดีนะ รถเขาเจ้าดุดหนทางนี่เนาะ เกรดหนทางนี่ เขาเจ้าก็ดุดหิมะมาตัน เดี๋ยวข้อยจะให้เบิ่งเด้อว่ามาตันอันทางเข้าบ้านนะ นี่แหละพี่น้อง เห็นปะ ซีดีเขาเจ้าก็สิมาไถ มาไถถนนนี่เนาะ มาไถมา แล้วก็สิเฮ็ดให้หิมะอันนี้เนาะ มีแต่ก้อนใหญ่ๆ พี่น้อง แข็งๆ ทั้งนั้นเลยเนี่ย จะมาตัน ตันหิมะ จะเบิ่ง ตันทางออกบ้าน จะเบิ่งพุ้น ก้อนหิมะเราใหญ่ ใหญ่ จั่งใด๋สิออกได้เฮานี่ ก็สิใช้ส้วนนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ขุดออก โอเค ว่าเฮ็ดเบิดเช้าพี่น้อง เฮ็ดตั้งแต่ 9 โมงเช้า ตอนนี้บ่ฮู้ว่าจักโมงแล้วล่ะ ก็ประมาณเที่ยงแล้วล่ะ 3 ชั่วโมงพี่น้อง ถ่ายให้มา ยังบ่แล้ว ยังสิได้หว่านเกลืออีกอยู่ เจ้าว่าเมื่อวานนี้ข้อยก็เฮ็ดแล้วเด้ เห็นบ่ แต่นี่ข้อยยังเฮ็ดบ่แล้วเทื่อ จักหน่อยสิมาดุด พຽงกลางขาแล้วพี่น้อง ขาพຽงหัวเข่านี่แหละ เบิ่งพี่น้อง บรรยากาศ บรรยากาศเด้ ต้นไม้โอนเอ็น โอ้ ต้นไม้หักทางพุ้นน่ะพี่น้อง บ่ เดี๋ยวสิขยายเบิ่งนะ ต้นไม้หักทางนั้น มันหนัก น้ำแข็ง ไป น้ำมันหัก เอา สิเฮ็ดงานก่อนพี่น้อง ยังอีกหลาย ยังอีก 2 ชั่วโมงจักสิแล้วหรือบ่ หิวข้าวแล้วตอนนี้